นี่ไปละ
มี
นี่นะครับ กดงานนะ
ไปแล้ว
อ๋อ วิธีกดงานแบบ พร้อมกันนะ แบบล๊อคเป้า Samsung A50 อ๋อ ไม่ได้พี่ต้องเลื่อนลงมานิดหนึ่งอะนิ้วไม่เลื่อนนิ้วลงนิดหนึ่งผมว่าเห็นป่ะ
อ๋อรู้ละผิดจุดผิดจุด
ใช่ โอเคเนี่ย
กลับไปตลาดหน่อยเนี่ย เงียบกริบเงียบกริบ เงียบกริบ
ใช่พี่ไม่โดนต้องเอานิ้วเนี้ยเลื่อนลงมานิดเดียวนะเห็นนะ ใช่ เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมกดงานแบบล๊อคเป้า ไม่ต้องใช้หัวนมนะครับผม ง่ายนิดเดียว